สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา เสนอนะครับต้นไม้นะครับ ที่ อยู่ในตระกูลของอโกนิมานะครับ ต้นนี้นะครับเขาจะเรียกว่า ชื่อของเขาก็จะเรียกว่า ต้น โพธิ์มงคลนะครับ ที่เรียกว่าต้นโพธิ์มงคลเพราะว่าใบเขาเหมือนใบโพนะครับ แต่เขาจะอยู่ในกลุ่มของอโกนิมานะครับ ใบก็ จะคล้ายๆใบโพนะครับ ใบเขียว รูปเหมือนใบโพ แต่ว่าจะเรียวยาวกว่าใบโพนะครับ แล้วก็ เขาจะมีจุดเด่นที่เส้นสีนี้นะครับ เส้นสีจะมีสีขาว ปนสีแดงหรือว่าชมพูนะครับ เป็นลายเส้น จะเป็นลายเส้นอยู่ บางทีก็เป็นแดงบางทีก็เป็นชมพูนะครับ สวยนะครับ แต่ละใบก็จะเป็นลายเส้นเหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ สวยมากนะครับ เป็นลายเส้นเลยนะครับเห็นชัดเลย แล้วก็เวลาถ้าเกิดเขาแก่ไปนะครับ ลายเส้นนี้มันจะ นูนขึ้นมานะครับนี่ครับเป็นจะนูน ใบก็สวยนะครับใบ ไม่หนานะครับ นิ่มลื่นมือครับปลูกง่ายนะครับตัวนี้ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ มีทั้งวิธีตัดชำก็ได้นะครับ ตัดชำหรือว่าเราจะ แยกหน่อเขานะครับ แยกหน่อเพราะว่าเขาจะมี หน่อแบบนี้นะครับนี่เป็นหน่อ เขาจะเป็นหน่อออกมานะครับ แตกกอไวด้วยนะครับ ชอบน้ำนะครับชอบน้ำ หรือว่าถ้าเกิดเรา เลี้ยงไปนะครับเขาจะมีดอกนะแต่นี้ไม่มีดอกครับ น่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ เขาถึงจะมีดอก เราถึงจะ ขยายพันธุ์แบบใช้เมล็ดได้นะครับ ใบเขาก็จะสวยนะครับ เป็นเส้นสีสวยมากครับ พืชตระกูลอโกนิมานะครับ ส่วนมากก็จะ ขยายพันธุ์ง่ายโตไวนะครับ ดูแลง่าย เหมาะกับ มือใหม่ที่อยากจะปลูกต้นไม้นะครับ หรืออยากจะมีไม้มงคลนะครับ ไว้ครอบครองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เราจะเลี้ยงไม่ได้นะครับ อโกนิมาเลี้ยงง่ายมากนะครับ เขาจะชอบน้ำนะครับ ต้องรดน้ำทุกวัน อันนี้นะครับ ดูนะครับ สีที่ แดงชมพูอยู่กับลายของ กระดูกใบนี่นะครับโห สวยมากนะครับ นี่นะครับเป็นจุดเด่นของ โพธิ์มงคลนะครับ หรือว่าโพธิ์มหาลาภนะครับ ก็จะมีสองชื่อ สวยมากนะครับ นี่ครับ ใบเขาสวยมากนะครับ เขียวเงาวับนะครับ มีเส้น กระดูกนะครับ เป็นสี สีแดง สีขาว สีชมพูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า เส้นของเขา ชัดขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ สีที่อยู่บนลายเส้นของเขานะครับ ดูนะครับ นี่สีนะครับ สวยมากนะครับเนี่ย นี่คือจุดเด่นเลยนะครับ ตอนที่เราไปซื้อนะครับโห ชอบมากเลยนะครับ ลายเส้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวยมากครับ ใบสีเขียวมรกตนะครับ มีลายเส้น สีแดงนะครับ สีแดงสีชมพูครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เหมือน งานศิลปะนะครับ ที่เขา ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ แต่งแต้มให้เป็นเหมือน ภาพศิลปะบนใบไม้นะครับ สวยมากนะครับ ใบเล็กนะครับ นี่นะครับ ใบเล็กก็สวยมากนะครับ สีก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สีแดงสีชมพูขึ้นมาแล้วนะครับ ตาม ที่เห็นนี่นะครับ ขึ้นมาสวยเลยนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับโหนี่นะครับ สี เหมือนเรืองแสงเลยนะครับ สีของมันอะ มันจะเหมือนเรืองแสงเป็นสีออกมานะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับ เริ่มชัดแบบนี้นะครับ ใบสวยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ดูแลง่ายนะครับ เอาไว้ในร่มลำไรนะครับ น้องไม่ชอบแดดโดยตรงนะครับ เส้นสายของสีนะครับ สวยนะครับ นี่ผมซื้อมา หนึ่ง กระถางนะครับ แยก หน่อได้3กระถางแล้วนะครับ สีสวยมากนะครับ นี่ใบแก่แล้วครับ ถ้าใครชอบก็ หาซื้อไว้ เป็นไม้มงคลประดับบ้านได้นะครับ สวยจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม้มงคลประจำบ้านนะครับ ต้นโพธิ์มงคลหรือว่า โพธิ์มหาลาภนะครับ ถ้าชอบก็ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราจะ นำต้นไม้ ชนิดไหนนะครับ มา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ